ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็วันพุธที่ 25 มิถุนายน 2568เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มได้พามาสรุปเลข <coughs> ลาวพัฒนา 15 อาจารย์ดังเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 68 ลาวพัฒนาออก 221 126 ครับเลขล่างก็ออก 11เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้งวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้อง หลุดตัวเด่นนะพี่น้องเนาะเด่น3รอง2ครับมาตัวรองพี่น้อง3บ่มานะครับ26ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ15อาจารย์ดัง ครับพ่อแต้มเริ่มได้พี่น้องเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับเซียนขาดปัดบนล่างวิ่งรูด3กับ4พี่น้อง3กับ4ครับเน้น4939ได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้องโอ้ปูโคราชกับ3กับ4อีกได้พี่น้อง ปูโคราชบนล่างวิ่งรูด3กับ4เน้นที่3พี่น้อง3กับ4ครับ63 73 83ตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู07พี่น้อง ครับปู07บนล่างวิ่งรูด6กับ4เน้นที่6พี่น้อง6กับ4เน้นที่4ครับ ครับ61 60 61 62นะพี่น้องเนาะตัวเน้น ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปู07นะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางนะพี่น้อง ครับเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งลูด8กับ9พี่น้อง8กับ9ครับ เอา81 84 91 94ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อกัน8292นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อฉลองพี่น้อง ครับพ่อฉลองบนล่างวิ่งรูด4กับ3เน้นที่4พี่น้อง4กับ3ครับ47 48 49ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงนะพี่น้อง แม่ยายนงงวดที่ผ่านมากับเขาได้พี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งรูด2กับ6พี่น้อง2กับ6ครับ ครับ21 61 14 24ตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อผู้ใหญ่เอ้าพ่อผู้ใหญ่กับ2กับ6อีกพี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่บนล่างวิ่งรูด2กับ6พี่น้อง2กับ6ครับ64 94 82ตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ขอให้ปังๆงวดนี้นะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้อง เซียนชัยวานงวดที่ผ่านมากับเขา11นะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด2กับ3พี่น้อง2กับ3 2 3นะครับ ครับเน้นที่72 73 82 83นะพี่น้องเนาะ ครับกันเบิ้ลกับเบิ้งไว้น้ำได้พี่น้องเด้อ2 2 3 3เนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมเอ้าพ่อช่างคมกับ2กับ3ได้พี่น้อง พ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเด้อ หาบนล่างวิ่งรูด2กับ3นะครับเน้นที่3 2 3นะครับ ครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้าได้พี่น้องเด้อเข้าตัวที่บ่เน้น เอาฉะนั้นแล้วกับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ่งพี่น้อง พ่อเซียนเพ่งงวดที่ผ่านมากับเข่า26ตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งโลด9กับ4พี่น้อง9กับ4 4 9นะครับ ครับ92 94 42 40นะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพลงเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนงวดที่ผ่านมากับเลขวิ่งเข่าได้พี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งลูด2กับ5พี่น้อง2กับ5 2 5นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ ปู่คำชนพี่น้อง ปู่คำชนงวดที่ผ่านมากับ26เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งลูด8กับ9พี่น้อง8กับ9 8 9นะครับ ครับ89 84 92 94ได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง เซียนหนองหานบนล่างวิ่งรูด2กับ4พี่น้อง2กับ4 2 4นะครับ24 20 42 40ได้พี่น้องเด้อตัวเน้น หาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูด0กับ2เน้นที่2นะพี่น้องเด้อ0กับ2 0 2นะครับ26ออกแล้วนะพี่น้องเนาะเหลือ27 28ได้พี่น้องเด้อ เอากัน16 18นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ไปต่อสุดท้ายท้ายสุดได้พี่น้องเด้อบานนี่คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มกับบนล่างวิ่งรูด7กับ8ได้พี่น้องเด้อ7กับ8 7 8นะครับ ครับ28 27 28 37 38 47 48นะพี่น้องเนาะกันเบิดนะพี่น้องเด้อ77 88นะครับเนาะ หาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ หาวันนี้พอเตรียมพาไปนับคะแนนน้ำกันเนาะพี่น้อง ครับเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะตัวเด่น นะครับ0 1คะแนน1ไม่มีคะแนน2 7คะแนน3 5คะแนน4 6คะแนน5 1คะแนน6 3คะแนน7 1คะแนน8 3คะแนน9 3คะแนนพี่น้อง เด่นที่2นะพี่น้องเนาะ ลอง 3กับ4 2กับ4เด้อพี่น้องเด้อ ครับใกล้เคียงกันนะครับ เด่น2รอง3กับ4มักตัวใดกับพิจารณาได้พี่น้องเด้อ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ2 7คะแนน3 5คะแนน4 6คะแนน2กับ4นี่สูสีกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยปังปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมได้พี่น้องเด้อเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามมานำได้พี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับผม